แกนนำชุมชนในหมู่บ้านบางสักอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาเคลื่อนไหวคัดค้านการออกโฉนดชุมชนทับซ้อนที่สาธารณะเพื่อหวังผลทางการเมืองที่ชายหาดบางสักหมู่ที่ 7 ตำบลบางม่วงอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา ผู้นำชุมชนพร้อมด้วยประชาชนจำนวนหนึ่งได้จัดทำป้ายแสดงความเห็นคัดค้านการนำที่ดินสาธารณะบริเวณชายทะเลหาดบางสักซึ่งราษฎรในพื้นที่ใช้ประโยชน์ร่วมกันมานานเกือบ100 ปีไปออกเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดชุมชนให้กับคนกลุ่มหนึ่งจำนวน 18 ราย รายละ 2 ไร่ ทั้งนี้เนื่องจากเห็นว่าเป็นการไม่เหมาะสมและอาจขัดต่อหลักรัฐธรรมนูญซึ่งกำหนดไว้เป็นการริดรอนสิทธิขั้นพื้นฐานของราษฎรในชุมชนและก่อให้เกิดความแตกแยกในชุมชนเพื่อหวังผลประโยชน์ทางการเมืองเป็นการดำเนินการออกโฉนดชุมชนอย่างรวบรัดโดยไม่ผ่านกระบวนการประชาคมของหมู่บ้านและชุมชนที่ได้รับผลกระทบจำนวนมาก นายสมเกียรติมหาแร่ประธานประชาคมอำเภอตะกั่วป่ายืนยันว่าที่ดินสาธารณประโยชน์แปลงดังกล่าวนี้เป็นสาธารณสมบัติของประชาชนทั้งประเทศที่ทางราชการสงวนไว้ให้เป็นที่พักผ่อนตากอากาศของประชาชนและนักท่องเที่ยวตั้งแต่ปี 2472 ต่อมาเมื่อปี 2542 ได้ออกเป็นเอกสารหนังสือสำคัญที่หลวงหรือนสล.เลขที่ 737 ครอบคลุมเนื้อที่ 64 ไร่ 2 งาน 20 ตารางวา การออกโฉนดชุมชนให้กับบุคคลเพียง 18 รายจึงเป็นการไม่เหมาะสมขัดต่อรัฐธรรมนูญและจริยธรรมทางสังคมของนักการเมืองซึ่งหวังเพียงผลประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้องโดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ที่ตามมาภายหลังไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งของคนในชุมชนรวมถึงสภาพแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติซึ่งทราบว่ามีนายทุนเตรียมก่อสร้างรีสอร์ทและสปาเพื่อให้บริการนักท่องเที่ยวในพื้นที่โฉนดชุมชนดังกล่าวนี้